อ่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องจารากันครับคุณโจ
อ่าครับว่าแล้วก็อ่ะเปิดเมนูขึ้นมาครับ
อ่ะกด X นะฮะ
ครับแล้วก็ไขข้อแรกเลยครับ inventory ครับ
จัดไปฮะ
ครับแล้วก็กด R ทีหนึ่งครับ
อ่าเป็นรูปดาบนะฮะไอคอน
อ่า ใช่ครับไอคอนเป็นรูปดาบนะครับมันก็เขียนว่าจาราเติม S นะครับ อ่า นะครับอ่ะจาราเกมนี้คืออะไรนะครับ อ่ะมันเป็นคำเรียกรวมๆนะครับของอาวุธ โล่แล้วก็ยาใช้นะครับอีกสองชนิดนะก็คือโทนิกกับโคโลนนะครับ
อืม
อ่าโดยที่ถ้าตามในเรื่องเนี่ยจารามันจะเป็นเหมือนพวงกุญแจนะ
อ่าเป็นพวงกุญแจไว้พกไปได้นะฮะ
อ่าใช่เราเหมือนเราเลยพกไปได้หลายๆอันนะครับแล้วพอจะใช้เราก็เหมือนขยายร่างมันออกมาออกมาใช้นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูหน้าจารานิดนึงครับมันจะเป็นรูปพวงกุญแจนะ เนี่ย จารา holder นะ เห็นไหม
ครับผม
มันจะเป็นห้อยเป็นติ่งพวงกุญแจนี่นะครับ
อ่า ครับอืม
อ่าเล่นไปเรื่อยๆเราจะมีสองสองสองพวงนะเรียกว่าสองพวงนะ
สองชุดแล้วกันสองพวงมันดูน่าเกลียดนะ
<laughs>
สองชุดสองชุดเซต
อ่าโอเค
A เซต B ครับ
อ่า
อ่าครับก็มาเริ่มกันที่อาวุธก่อนเลยนะครับเป็นอย่างแรกนะครับก็เลือกอาวุธมาสักอันหนึ่งครับ โดยที่ในไอคอนเนี่ยไอ้กลมๆนะครับมันจะแสดงจาราที่เป็นเวอร์ชันพวงกุญแจนะนะครับ
อืม
แล้วก็อ่าพอเลือกแล้วนี่ครับครึ่งขวาของจอเนี่ยครับมันก็จะกลายเป็นรายละเอียดของจาราที่เรากำลังเลือกอยู่นะโชว์ขึ้นมานะครับแต่อะไรเป็นแบบนี้นะครับเราจัดเติงลองหมุนหมุนดาบไปดูหน่อยนะครับ
หมุน
ทีนี้มาดูรายละเอียดกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ กับจาราที่เป็นอาวุธหนึ่งอันนี้นะครับ เริ่มแรกเลยครับตรงนี้ครับอันนี้คือชื่อของอาวุธนะครับผมไม่อ่านแล้วกันนะว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับเดี๋ยวจะอ่านผิดนะครับ
โอ้ <laughs>
ผมไม่รู้อ่านพิกอีหรือพิกซี่หรืออะไรดีนะครับแบบ Purity Sword นะครับ
อ่ะข้ามไปฮะ
ถัดมาทางขวาครับ number owned ครับ ก็คือจำนวนที่เรามีนะครับว่าเรามีซ้ำกันกี่ชิ้นนะก็ใต้ชื่อดาบครับอ่าใต้ชื่อจารานะนะครับมันก็เขียนจาราเลเวลนะครับก็คือในเกมนี้จารามันมันอัปเกรดได้นะนะครับ สามารถตีบวกได้ก็ถัดไปทางขวาครับอันนี้มันจะเขียนว่า super rare นะครับอันนี้จะเป็นระดับความหายากของจารา ถัดลงมาครับก็จะเป็นอ่ะใต้คำว่าจาราเลเวลนะครับมันก็จะเป็นยี่ห้อนะนะครับ อ่าซ้ายนะครับเริ่มด้วยยี่ห้อก่อนยี่ห้อของอาวุธที่เราเลือกอยู่นะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นสีนะอันนี้เป็นสีขาวนะครับของผมเป็นเลเวลหนึ่งนะเป็นสีขาวนะครับ ซึ่งสีของจารานี่ถ้าถ้าเราอัพอ่าอัปเกรดมันขึ้นไปเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนได้นะนะครับ มันจะมีขึ้นมา ให้เราเลือกเปลี่ยนนะครับ อ่าซึ่งก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องอ่า drop rate ของ monster ที่เราไปฆ่านะนะครับอ่าถ้าเราเอาไปตีตัวที่มันสีเดียวกันกับสีจาราเรามันก็จะมีโอกาสได้ของมากขึ้นนะครับอ่าทีนี้มาดูตรงกรอบสี่เหลี่ยมด้านขวาครับ อ่าช่องแรกเลยครับจาร่า strength นะครับอันนี้ก็ตรงตัวนะครับก็คือเรียกว่าพลังโจมตีแล้วกันถัดลงมาครับช่อง เจ พี ครับจะเขียนว่า semi durable นะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นค่าความทนทานของ จาราชิ้นนี้นะครับ อ่าก็คือในเกมเนี่ย อ่ามันจะมีหลอดพลังของจารานะเวลาเราหยิบมันขึ้นมาใช้นะครับ เรียกว่าฟันทีนึงออก skill ทีนึงเนี่ยไอหลอดนี้มันก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับ ลดจนหมดมันก็จะเหมือนแตกอะนะครับ เราก็จะใช้มันไม่ได้ไปไปพักหนึ่งนะครับต้องรอมัน
อืม
cooldown ก่อนนะครับถัดมาเราก็มาดูในส่วนของ Bane นะครับของจาราอันนี้นะครับอ่ะชิ้นนี้มันมีรูปสายฟ้าอยู่หนึ่งช่องนะนะครับ
อ่า
เป็นรูปสายฟ้า วี สี่ นะครับ
แสดงว่า
อ่าคือถ้ามันเป็นเกมเกมอื่นทั่วๆไปอ่ะผมก็จะเข้าใจว่าเอ้ยไอเนี่ยมันคือดาบสายฟ้าเว้ย
อ่าตีออกไปต้องมีเอฟเฟกต์สายฟ้าแน่นอนนะฮะ
มันต้อง เออเราต้องไปตีพวกมอนน้ำพวกอะไรอย่างงี้ที่มันจะแพ้สายฟ้า
อ่า
เออ
ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่
ครับไม่ใช่เลยครับเกมนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
<laughs> อ่า
เกมนี้เกมนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมากับเรานะครับก็คือถ้ามันเป็นรูปสายฟ้าเนี่ยก็คือ มันเป็นอาวุธที่เราตีมอนประเภทสายฟ้าเข้านั่นแหละนะครับ ดีนะผมผมชอบเกมนี้ตรงนี้นะ คือแทนที่เราต้องมานั่งจำว่าอะไรแพ้ทางอะไรอ่ะ เราก็เราก็ดูตรงๆไปเลยอ่ะ
อ่าคือแปะมาให้แล้วนะฮะเรียบร้อยเลยว่าดาบนี้ใช้ตีตัวไหนนะครับ
อันนี้ใต้ใต้สัญลักษณ์สายฟ้านะครับมันจะมีเลขอยู่นะนะครับมี วี สี่ เขียนอยู่อันนี้ก็คือแสดงว่ามันตีเข้ามากเข้าน้อยนะครับ มันก็จะไล่จากน้อยคือ วี หนึ่ง นะครับไปเรื่อยๆจนถึง วี ห้า นะครับอ่าแต่เราจะเห็นว่ามันมีสามช่องนะครับ ซึ่งแต่ละอาวุธเนี่ยมันก็จะมีเบนไม่เท่ากันนะครับ อย่างอันเนี้ยมันมีเบนแค่อันเดียว อ่าแต่อาวุธอื่นเนี่ยอาจจะมีสองช่องหรือสามช่องก็ได้คืออาจจะตีได้มากกว่าหนึ่งชนิดหนึ่งประเภทถ้าเราเอาอาวุธไปอัปเกรดนะครับถึงจุดจุดหนึ่ง บางทีมันอาจจะโผล่ขึ้นมาเพิ่มด้วยนะครับ
นี้ผม
เรียนดูพอมีอยู่
ดาบทองครับ ก็
อ่า
ดาบตีตัวสีทองแล้วก็เพิ่มตีพูด วี สอง มาด้วยครับ
ดาบทองนี่ตอนแรกก็จะก็จะไม่มีไอตี วี สอง นะมันก็จะมีแค่ตีสีทองอย่างเดียวนะครับ
ใช่
ระบบในเกมนี้นะครับมอนหนึ่งตัวเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบกันอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับ
อืม
อ่าก็คือเผ่า นะครับอ่าหรือว่าชนิดของมันเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ธาตุนะครับพวกดินน้ำลมไฟอ่าน้ำแข็งสายฟ้าอะไรก็ว่าไปนะครับ
อือฮึ
แล้วก็สีอ่าสีแบบสีขาวสีแดงสีเหลืองนะครับ
อ่าไม่ต้องงงนะครับก็สีสีเลยเนี่ยแหละครับเป็นสีเลย
อ่า ใช่ครับ ก็สีตามตัวมอนนั่นแหละนะครับ
เออ
ก็เวลาก่อนที่เราจะเข้า quest นะครับเราก็ควรจะดูว่า monster ที่เราจะไปตีเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะนะครับ แล้วก็มาจัดจาราไปให้มันตรงกันนะนะครับกับตัวที่เราจะไปตีคืออาวุธวุธหนึ่งเนี่ยอาจจะดูแบบดูดูแพงดูแรงนะครับ อย่างอันเนี้ยสายฟ้า วี สี่ แต่ถ้าไปตีอะไรอย่างอื่นที่มันไม่ใช่สายฟ้าเนี่ย ก็คือไม่เข้าเลยนะ
ป๊อกแป๊กเลยนะฮะ
ครับ เหมือนเอาดาบไปสะกิดมันนะครับส่วนถัดมาครับอ่ะมันก็จะมีช่องเขียนอยู่นะครับ Passive Power หนึ่งกับสองก็ตามชื่อเลย Passive นะครับอ่ะเราจะเห็นว่าคือเวลาเราเข้า quest เนี่ยเราจะพกจาราไปได้มากกว่าหนึ่งอันนะตอนเริ่มก็จะไปได้หกอัน แล้วก็สักพักพอปลด quest มันก็จะไปได้สิบสองอันนะครับ ตรงนี้คือแค่เราพกติดตัวไปด้วยนะครับ เข้า quest เนี่ยก็มีผลแล้วนะนะครับ ในช่องสองช่องนี้นะ อย่างอันนี้ของคุณเติ้งเป็นอะไรนะ เป็น rare drop rate ป่ะครับ แค่ถือไปนะครับ มันจะช่วยช่วยเรื่องของที่จะตกใน quest นะครับ ให้มันดีขึ้น ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนเอาจาราชิ้นนี้ออกมาใช้หรือไม่ใช้ก็ตามนะครับ ส่วนนี้เนี่ยของอาวุธเนี่ยครับ แต่ละชิ้นนะจะไม่เหมือนกันนะครับ ไอ้ก่อนหน้านี้ที่เล่ามากันมาทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ชื่อจาราไล่ลงมาเลยเนี่ยจนมาถึงเบนนะครับ ทุกชิ้นเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าเราจะซื้อจากร้านอาวุธ หรือ drop จาก quest กี่ครั้งก็ตามนะครับ เราก็จะได้ดาบ strength เท่านี้ เจ พี เท่านี้ เบนเท่านี้เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนที่เป็น passive เนี่ยมันจะสุ่ม บางชิ้นก็จะมีช่องเดียว บางชิ้นก็จะมีสองช่อง แล้วก็แตกต่างกันไปนะครับ
อ่ะก็สรุปเลยว่าจะเทพไม่เทพอยู่ที่ passive นะครับ อาวุธเรา
อืมใช่ครับ นอกจากอาวุธ อ่า มีองค์ประกอบดีแล้วเนี่ยต้องมี passive ที่ดีนะครับ มาก ๆด้วยนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของอีกสองช่องนะนะครับไอ้ดาบเรานะครับ มันจะเขียนว่า
อืม
Jara Skill กับ Jara Burst นะครับอันนี้ก็คือท่าของของดาบนี้นะครับ ที่เวลาเข้า quest แล้วเราจะสามารถใช้ได้นะครับ Jara Skill นี้ก็เหมือนท่าเล็กแล้วกันนะครับ กด X ปล่อยออกไปนะครับ
อ่า
ส่วนไอ้จาส่วนไอ้ Jara Burst เนี่ยก็คือเป็นเหมือนเป็นท่าใหญ่นะครับ มันต้องสะสมเกจให้เต็มก่อน
อ่าประมาณว่าถ้าไม่ตายว่างั้นเถอะนะ
อ่า ทำนองนั้นนะครับ ใช่ครับ แต่ที่หน้านี้เนี่ยครับ มันจะโชว์แค่แค่รูปนะนะครับ ว่าเป็น skill อะไร แล้วก็ Jara Burst อะไรนะครับ อ่า แต่ตรงมุมขวาล่างครับ เราจะเห็นว่ามันมีปุ่ม X นะนะครับ แล้วก็มีเนี่ยเลขหนึ่งทับสองนะครับ แปลว่ามันมีหน้าสองอีกหน้าหนึ่งนะครับ เราก็สามารถกด X เปลี่ยนไปได้นะครับผม
โอเคครับปรับ
อ่าอาจารย์เปลี่ยนเลยครับ อ่าเปลี่ยนเสร็จครับนะ เราจะเห็นรายละเอียดที่มากขึ้นนะครับ ของทั้ง อ่าทั้ง Jara Skill นะครับ แล้วก็ Jara Burst นะครับ รวมไปถึงอ่าตัวเบนด้วยนะครับ เราก็สามารถเข้ามาอ่านได้ว่าไอ้เบนเนี่ยคือถ้าดูรูปไม่ออกว่ามันเอาไปตีอะไรนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหน้ามาอ่านได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับของจาราหนึ่งชิ้นนะ จริงๆก็ครบแล้วแหละนะครับ แต่พวกเรามีข้อมูลเสริมให้ครับ ก็คือไอ้ตัวจารา skill เนี่ยนะครับ มันจะมีใบรี skill อยู่อ่าทั้ง skill ทั้ง burst เลยแหละนะครับท่าเล็กท่าใหญ่รีได้นะครับ ลงไปถึงถ้าอยากได้ท่ามารตอนหลังมันก็จะมีใบรีให้มันเป็นท่ามารเลยก็มีไม่เรียกว่ารีอ่ะเรียกว่าจับยัดท่ามารใส่เข้าไปเลยนะครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าใบเป็นพวกรี skill skill ทั่วไปหรือว่าจารา burst ทั่วไปเนี่ยมันยังจะสุ่มอยู่นะครับ
แสดงว่า
อ่า
skill กับ burst นี่เอายังไงมาก็ได้นะ เพราะว่ามาจับยัดที่หลังได้
อ่าถูกครับ เรามาซ่อมทีหลังได้นะครับพวกจาร่า
อืม
strength เจ พี หรือว่าเบนเนี่ยก็มันก็ล็อกมา fix มาตายตัวอยู่แล้วนะครับ ตามอาวุธนะครับแต่เหลืออย่างเดียวนะครับ ที่มันแก้ไม่ได้นะครับ ดีไม่ได้นะครับ ได้มาตอนได้มาได้มายังไงก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดไปนะครับ
อืม
ก็คือ Passive Power หนึ่งและสองนะครับ
นี่เป็นตัวบ่งชี้เลยนะฮะว่าอาวุธเราเทพหรือไม่นะครับ
อ่า ในช่วงในช่วงแรกๆ เราอาจจะใส่ใจกับค่าอื่นๆนะครับ ตัว Passive อาจจะไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นะครับ แต่เล่นมาถึงสักจุดจุดหนึ่งนะหลังๆหน่อยนะครับ เวลาเราเราได้ได้จารามาจาก quest เราก็มักจะดูตัว passive กันเป็นหลักนะครับ
ก็ช่วงท้ายเกมเราจะมี เขาเรียกอะไร มีเครื่องมือที่จะแก้ไขหลายๆอย่างได้แล้วนะฮะ
แต่ยกเว้นตัวนี้นะ
ถ้าต้นเกมเจอ passive ดีๆก็เก็บเก็บไว้ก่อนนะครับ
อย่างอื่นจะห่วยนะครับแต่ถ้า passive ดีเก็บไว้ก่อนนะครับจบจากอาวุธมาครับเราก็มาดูกันต่อครับเพราะจารามันไม่ได้มีแค่อาวุธนะครับมาดูกันที่โล่ครับสภาพก่อนนะครับไม่ค่อยได้ใช้โล่เท่าไหร่ครับ
ไม่ มันไม่ได้พกไปนะฮะ
ใช่ครับบาง quest นี่ถอดออกไปเลยนะครับเอาอาวุธเข้าไปนะครับ
ใช้การกิ้งกิ้งกับวิ่งหนีมากกว่านะครับ
ตีตีมอนไม่พอ แต่ว่ารายละเอียดมันก็จะคล้ายๆกันนะครับตามที่เห็นนะของอาวุธมันจะเป็น bane นะแต่ของโล่เนี่ยมันก็จะเป็นวอร์ดนะครับ
อืม
อ่ะมันก็จะบอกว่าไอ้โล่นี้มันกันอะไรพิเศษขึ้นมานะครับหรือทำอะไรได้นะครับมี skill ให้ใช้เหมือนกันแล้วก็มี passive ระบบเดียวกันนะครับจบจากโล่ครับมันก็จะมียาอีกสองชนิดนะครับผมตัวแรกครับก็คือ tonic tonic เนี่ยจะเป็นยาเพิ่มเลือดซึ่งถ้าดูรายละเอียดมันเนี่ยมันก็จะบอกเรานะว่า recovery คือมันเติมเลือดให้เราเนี่ยครับกี่เปอร์เซ็นต์อ่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คืออ่าเติมถ้าเลือดเราเลือดเราพันหนึ่งกดใช้หนึ่งขวดมันก็เติมมาห้าร้อยแปดสิบช่องถัดมาครับ usage นะครับว่ามันพกเข้า quest ไปใช้ได้กี่ครั้งด้านล่างครับก็มีระบบ passive เหมือนกันเหมือนกับทั้งอาวุธและโล่นะครับตรงช่องใหญ่ๆตรงกลางนะครับมันจะมีช่องเอฟเฟกต์อยู่นะครับบางขวดเนี่ยมันนอกจากเติมเลือดให้เราแล้วนะครับมันยังแก้สถานะบางอย่างให้นะครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องไปไล่ดูตามขวดมันนะนะครับ
อ่า ก็บางอันจะมีบางอันก็ไม่มีนะครับคำว่าเอฟเฟกต์
ต่อมาครับอันสุดท้ายแล้วครับของจารานะครับคือโคโลนนะครับ อ่าเป็นขวดยาอีกชนิดหนึ่งนะครับคือไอ้เมื่อกี้โทนิกเนี่ยคือเราพกไปเพื่อเติมเลือดอ่ากับแก้สถานะบางอย่างแต่โคโลนเนี่ยมันจะเป็นยาที่เราพกไปเพื่อเป็น
อืม
buff ให้เรานะครับเพิ่มโจมตีนะครับเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ที่จะได้นะครับเมื่อเรากดใช้นะนะครับยังเป็นระบบกดใช้เหมือนกันอ่ะโดยที่รายละเอียดเนี่ยมันก็จะบอกที่ด้านขวานะครับว่าพกเข้าไปแล้วเนี่ยใช้ได้กี่ครั้งนะครับตรง usage นะครับก็ใช้แล้ว effect เป็นอะไรแล้วก็ยังมี passive เหมือนกันนะครับสองช่องเหมือนจาร่าชิ้นอื่นๆ
นี้สังเกตตอนใช้มันจะเป็นโคโลนจริงๆนะฮะ มันจะฉีดแล้วก็แบบ
อ่า
ทำรอยหน้ารอยตาเออ
วิงวิงนะครับ
ถ้าเป็นยาเพิ่มเลือดมันจะกระดกนะฮะ แต่อันนี้มันจะฉีด
ก็ไปลองใช้กันดูได้นะครับ
ครับตลกดีฮะเกมนี้
ก็สำหรับตัวรายละเอียดนะก็น่าจะหมดและเท่านี้แหละนะครับแล้วก็ส่วนวิธีการได้มาซึ่งจารานี้ก็ หลายๆทางนะนะครับซื้อจากร้านขายของโดยตรงเลยก็ได้หรือจะไปเล่น
อ่า
quest นะครับมันก็จะเป็นรางวัลสุ่มมาให้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราเล่นเล่นหนึ่งครั้งแล้วได้หนึ่งชิ้นนะครับ
อ่า อ่า
มันอาจจะต้องเล่น ต้องเล่นเป็นสิบเป็นร้อยรอบนะเพื่อได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ
อ่า หรืออย่างง่ายที่สุดก็ อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ยืมนะคุณโจ้ ยืมเพื่อน
อ่าครับก็ยืมยืมกันได้ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่ยังเล่นอยู่นะครับไม่น้อยก็น้อยนะครับ
อ่า คนที่ไปก่อนแล้วครับวันนี้
อืม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ